สวัสดีครับผมประมุขมานันหลวงกลับมาอีกแล้วกับการรีวิว ซึ่งเรียกว่าไอ้ตัวเนี้ย request กันเยอะนะฮะก็คือตัวนี้นี่เองก็คือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเซตหน้าจออ้าวกูก็เลยเพลินเลย Samsung Galaxy Gear S3 เองทำไมกูต้องทำท่าลำบากขนาดนี้ด้วยเดี๋ยวถอดให้ดูก่อนเลยนะฮะอันนี้เป็นของขวัญวันเกิดของผมเองนะฮะก็เรียบร้อยนะฮะเพราะว่านาฬิกาตัวเก่าเจ๊งไปแล้วก็คือเวโลกราฟนะแต่ไอ้ตอนนั้นมันก็ทนอยู่นะครับแต่ว่ามันทนไม่ได้ระดับผมนะพอใช้ไประยะหนึ่งแล้วปั๊บแล้วก็เลยมาถอยนาฬิกาอีกตัวนึงซึ่งจะเหมาะกับตัวก็คือตัวนี้ Gear S3 นั่นเองนะครับจอจะเบอร์หน่อยนะเพราะพวกมันเปลี่ยนไอ้อะไรนะไอ้ตัวฟิล์มนะฮะมันก็เลยไอ้ที่นั่นก็เอาฟิล์มแปะแม่ที่หน้าจอกูเลยก็เรียบร้อยนะก็อาจจะเบอร์อย่างนี้ไประยะหนึ่งเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวนะตึ๊ดอย่างนี้นะฮะ ผมใช้จริงๆแล้วเดี๋ยวก่อนอธิบายข้างในเดี๋ยวให้ดูหน้าปัดด้วยนะฮะตัวนี้ซื้อมา 12,900 นะเกิด 13,000 นะครับก็จริงๆออกมาระยะหนึ่งแล้วล่ะนะตั้งแต่ต้นปีแล้วคราวนี้ปั๊บมันก็ไอตอนนั้นนาฬิกาพังมาตั้งนานแล้วคราวนี้ปั๊บไม่มีตังค์ซื้อไงก็เลยค่อยๆเก็บมาพอได้แล้วปั๊บแล้วก็เอามารีวิวตามสัญญาให้ฟังนะครับคราวนี้ปั๊บไอตัว Gear S3 เนี่ยตัวเนี้ยไอข้อมูลต่างๆเลยไอ P8 อ่ะเอาเนี่ยกลายเป็นว่ากูเดินกลับทำตามเป้าหมายได้แล้วเฉยเลยขยับไปขยับมาไอตัว ไอ Gear S3 ตัวเนี้ยบอกเลยว่าตอนแรกมาออกมา2รุ่นแต่จริงๆวันนี้ก็เป็น2รุ่นอยู่นั่นคือในส่วนของ Frontier กับในส่วนของตัวคลาสสิกนะฮะคราวนี้ปั๊บมันความแตกต่างของ2รุ่นเนี่ยก็คือไอตัวคลาสสิกไอตัวหน้าปัดไอตัวหนามเตยมันหนามจะเป็นในรูปแบบของคล้ายๆกับ ใสๆหน่อยมันดูแบบเป็นคลาสสิกคลาสสิกคล้ายๆกับแบบโรเล็กอ่ะถ้าเกิดคุณปรับหน้าปัดให้มันเหมือนกับนาฬิกาโรเล็กทั่วไปมันก็คือคล้ายๆนาฬิกาปกติแต่ถ้าเกิดในส่วนของตัวเป็นหนามเตยแบบ อย่างเงี้ยแบบในส่วนของ Frontier เนี่ยมันดูแบบสปอร์ตมากกว่าซึ่งไอ้ช่วง Gear S2 อ่ะมันมีความแตกต่างที่ว่าไอ้ตัวคลาสสิกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่ล็อกเนี่ยไอ้ตัวสายเนี่ยนะมันสามารถเปลี่ยนได้เนี่ยซึ่งตอนเนี้ยไอ้ตัว Frontier รุ่นที่แล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้คือต้องซื้อของมันเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเขาเลยออกแบบมาให้มันเปลี่ยนได้ทั้งคู่เนี่ยฮะไม่ว่าจะ Frontier หรือคลาสสิกทุย Frontier หรือคลาสสิกปั๊บสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนสายได้สามารถหาสายแบบหนาสายนาฬิกาปกติเราเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องไปซื้อของตัว Samsung เองซึ่งอันนี้มันก็ดีมากๆนะครับคุณสมบัติเพียบนะเรียกว่าบานตะเกียงเลยนะฮะนะไม่ว่าจะคนที่ชอบเล่นนาฬิกาที่มันหัวไม่ใช่นาฬิกาปกติเป็นนาฬิกาแบบดิจิตอลอย่างเงี้ยสิ่งที่โฟกัสที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของ แบตอึดไหมถามเยอะนะแม้กระทั่งผมโพสต์รูปขำๆเป็นในเฟซตัวเองก็ถามกันตุมเลยนะโอ้โหพี่แบตทนไหมไอ้เหี้ยทนมากบอกเลยว่าไอ้วันแรกๆอ่ะมันแหงอยู่แล้วแหละซื้อมาก็นั่งหมุนนั่งโหลดแอปที่อะไรแบตหมดฉะนั้นนะแต่ว่าคราวนี้พอเริ่มใช้จริงๆปั๊บเนี่ยผมบอกเลยว่าทนนะครับคราวนี้ขนาดผมเป็นคนที่พลิกนาฬิกาดูบ่อยนะแบบเอะอะดูเอะอะดูนะเทียบเวลาตลอดทำงานอยู่กับตัวเลขด้วยแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับนาฬิกาด้วยคือต้องมีนาฬิกาติดข้อมือตลอดเวลาคราวนี้ปั๊บถึงอย่างนั้นก็เถอะนะตัวเนี้ยผมว่าถ้าไม่ได้เอาไปเล่นเกมหรือฟังเพลงหรือว่าเอาไปทำอะไรแบบเปิดหน้าจอตลอดเวลาอย่างนั้นตัวเนี้ย3วันขนมขนม3วันอยู่ได้นะ stand alone ยาวนะฮะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใช้บูบูหน่อยแบบประมาณแบบเล่นเกมนะอะไรนะไอ้นินจาฟุตนินจาฟักที่อะไรเนี่ยแหละนะปัดฟันกันในมือถือมันก็เล่นได้ส่วนเล่นในนี้อะไรอย่างเงี้ยอัดเสียงอย่างเงี้ยหรือแม้รับสายโทรศัพท์เนี่ยมันก็อาจจะเรียกว่าแบตก็จะ ล่อยหลอลงมาซึ่งมันก็มีการแจ้งเตือน ในโทรศัพท์ด้วยคราวนี้มาพูดกันทีละเรื่องกันนะครับคราวนี้ปั๊บเนี่ยไอตัว Samsung Gear S เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือน้ำหนักเบามากถ้าเทียบกับนาฬิกาจริงนะฮะไซส์นี้เบากว่าเท่าตัวค่อนข้างเบาวัสดุทนทานนะหน้าจอ Gorilla Glass นะผมอันนี้ผมไม่ติดฟิล์มอะไรเลยเพราะมันทนของมันอยู่แล้วติดฟิล์มคนละทุเรศก็เลยใช้อย่างนี้ไปเลยนะฮะจุดขายอย่างนึงที่ผมชอบมากก็คือไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวหนามเตยหมุนๆเนี่ยไอ้เหี้ยมันที่หายเลยคือ มันไวมากแล้วก็ไม่ได้ไวแบบพลึกไปข้างหน้าแบบ Fast 7ไม่ใช่อันนี้คือมันไวกำลังดีอ่ะนะแค่หมุนเนี้ยก็มันแล้วพูดตรงๆยิ่งเล่นเกมที่มันเกี่ยวกับหมุนๆหน่อยนะโอ้สนุกเลยนะฮะคราวนี้ปั๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถจัดได้ทุกอย่างที่เราอยากจะรู้ในชีวิตประจำวันหรืออะไรเงี้ยในนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนเนี่ยผมชอบลบมันก็จะลบไปหมดแล้ว นะการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Facebook อะไรเงี้ย อินสตาแกรมอะไรเงี้ยสามารถจัดให้มันแจ้งเตือนตรงนี้ได้เลยซึ่งมันจะเด้งระเนระนาดคือเราบึ้ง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 โอ้โหเป็นปืนกลเลยแต่มึงก็เลือกหน่อยแล้วกันไหนไม่สำคัญก็ไม่ต้องรู้มากอีเมลอย่างเงี้ยก็ขึ้นนะ SMS ก็มาอะไรเงี้ยมาเพียบแต่ว่าโต้ตอบได้แค่นิดๆหน่อยๆอย่างไลน์เด้งมาปั๊บแล้วเราอยากจะพิมพ์ตอบเป็นเรื่องเป็นราวงั้นหยิบมือถือเล่นดีกว่าไหมเหี้ยแต่ว่าอันนี้คือกับส่งอีโมจิอีโมจิมันจะไม่ใช่ไอ emoticon อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไอ เป็นหน้ายิ้มอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยในไลน์อ่ะกดได้เลยอันนี้นิดๆหน่อยๆแต่อ่านได้นะฮะเนี่ย SMS เนี่ยมาแล้วอย่างเงี้ยก็จะเตือนเตือนเตือนเรื่อยอะไรลักษณะนี้นะครับคราวนี้ปั๊บนอกจากนั้นก็คือในฟังก์ชันต่างๆซึ่งเราชอบเล่นในมือถืออยู่แล้วนะฮะอย่างว่านะตรงเนี้ยนะ Samsung Gear S3 มันก็บอกแล้วเป็น Samsung นะฮะถามว่ามัน pair กับโทรศัพท์ตัวอื่นได้ไหมก็ได้นะ iOS ก็ทำได้ต้องโหลดในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนี้มา Samsung Gear มาใช้แต่ว่าถ้าถามผมนะฮะ ถ้าเกิดคนใช้ Samsung ก็ให้มันอยู่กับ Samsung ดีกว่าเอาอย่างนี้เลยนะที่มันจับคู่กันเงี้ย work กว่านะครับเพราะว่ามันจะสมบูรณ์กว่าลักษณะนั้นนะฮะคราวนี้ถ้าถามผมว่าเป็นยังไงบ้างใช้แล้วโอเคไหมส่วนตัวนะกับไอตัว ไอ้ที่มัน hands-on อย่างเงี้ยที่มันใช้ตลอดเวลาอยู่กับมือเราเงี้ย3 วันขนมขนมเนี่ยแบตเหลือเพียบเนี่ยผมว่าโอเค และตัวเนี้ยชาร์จแบตโคตรเร็วเลย เดี๋ยวให้ดูตัวแบตก่อนไอ้ตัวชาร์จเป็นอย่างนี้ เป็นแม่เหล็กนะครับ ก็คือแปะโป๊ะติดเลยอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยปั๊บติดเลยอย่างเงี้ยไม่ร่วงนะมือร้องเลยเกี้ยกลัวพลาด <laughs> เนี่ยไม่ร่วงนะติดชาร์จง่ายนะครับผมและเร็วด้วย ใช้หมดแบบหมดเกลี้ยงไม่เหลือพลังงานนะเหลือสักประมาณ8%นะเต็มที่ชั่วโมงนึงเต็มหยิบถอดมาใส่นาฬิกานอนต่อได้ อย่างนี้เลยนะฮะพูดถึงนอนแล้วมีฟังก์ชันในเรื่องของการวัดการหลับลึกด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะหน้าจอมีให้เลือกเพียบนะครับอย่างนี้เลยกดค้างเอาไว้อย่างนี้ปั๊บเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราชอบหน้าจอแบบไหน อย่างนี้เลยนะนี่ผมโหลดมาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่เล่นนะโหลดจริงๆเลยเนี่ยนะฮะมีทั้งแบบเสียเงินแล้วก็แบบฟรีด้วย ซึ่งจริงๆแล้วแบบฟรีก็เยอะนะครับไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้นะฮะและหน้าจอขยับไหมขยับสินะเดี๋ยวนะมันไม่ชัดใช่ไหมขออภัยนะครับวันนี้จอจะไม่ชัดนิดนึงนะเดี๋ยวต้องไปด่าร้านติ๊กเกอร์เฮียน นะเดี๋ยวนะ เนี่ยเพียบเลยอ่ะนะอ่ะโอตะคุหน่อยนะก็มีอย่างนี้ให้โหลดโป๊ะ นะอย่างนี้ก็จะเป็น หน้าจอสาวน้อยนะโป๊ะหน่อยนะให้มันชัดๆอีเหี้ยมองไม่ชัดอีกเนี่ยมันจะนะเอ็กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จิ้มหน้าก็จะอีโมจิขึ้นมาอะไรอย่างนั้นนะฮะหรือว่าถ้าชอบแบบเทคโนโลยีหรือแบบหน้าปัดนาฬิกาจริงๆอย่างเงี้ยก็แบบเอาแบบ Frontier เดิมอย่างเงี้ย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  ตัวเนี้ยดีตัวเนี้ยเนี่ยจะเหมือนนาฬิกาจริงเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเรามองอย่างเงี้ยมันจะโอ้ดูไงก็เป็นดิจิตอลถ้าเกิดไปใช้ตากแดดปั๊บเนี่ยแต่แสงเงาเนี่ยมันเห็นไหมฮะมันจะมีแบบเงาขยับดูผ่านคอมอาจจะไม่เห็นชัดนะครับไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดไปดูตรงนั้นปั๊บมันเหมือนว่านาฬิกามันมีการสะท้อนจริงซึ่งจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นโปรแกรมของมันในการวัดแสงซึ่งดีมากลักษณะนี้นะครับหรือแม้แต่ในรูปแบบคือผมเอารูปมารูปที่อยู่ในเครื่องผมมาทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะวอลเปเปอร์ในส่วนหน้าจอโทรศัพท์ซึ่งก็ทำไม่ยากอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นรูปเล่นที่ดีแล้วก็ค่อนข้างจะกว้าง กว่าบริษัทไอ้พวกนาฬิกาดิจิตอลหลายๆตัวที่เห็นมาหรือว่าถ้าก็เอาแบบเล่นแบบไอ้พวกกราฟิกหนักๆอะไรเงี้ยขยับหน้าจอตลอดเวลาอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยก็มี นะเพียบเลยอ่ะอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งหน้าจอนี้ก็ได้อย่างเงี้ยชอบแบบ ลมเย็นๆนะแบบธรรมชาตินะลมตีหน้าแล้วนึกครึ้มฝันหวานนะดูดอะไรบางอย่างแล้วก็เพลินเนี่ยก็เป็นหน้าจอแบบอย่างนี้ก็ได้นะเอาคออย่างเงี้ย เนี่ยเป็นหน้าจอปลาอย่างเงี้ยก็ได้นะเพียบสนุกครับหรือแม้กระทั่งคือไอ้เรื่องหน้าจอที่เดี๋ยวพูดแล้วมันเยอะอะนะหรือเอาแบบตลกตลกหน่อยอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยเล่นๆ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าถามผมว่าผมชอบหน้าจอแบบไหนนะผมจะชอบหน้าจอตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้ ผมซื้อมา2อันนะครับหน้าจอแบบยอมเสียตังค์มาว่ามันต่างกับแบบที่แบบฟรีขนาดไหนนะก็ต้องบอกว่าพอสมควรนะอย่างไอตัวเนี้ยที่อันนี้ผมซื้อมา ไอตัวนี้อยู่ไหนวะอันเนี้ยผมซื้อมาซื้อเงินจริงมา70กว่าบาทมั้งก็ดีคือมันแค่ปรับกดตรงกลางปั๊บเนี่ยมันปรับสีให้เนี่ย แค่นั้นแหละลูกเล่นมันมีแค่นี้แต่ที่ดีก็คือข้อมูลที่ผมอยากได้จบในหน้าจอนี้คือ1คือมีเข็มยาวเข็มสั้นเข็มวิแล้วก็มีเวลาแบบดิจิตอลให้เห็นไหมฮะและรวมถึงในส่วนของตัวมีบอกวันในวันที่4อย่างเงี้ยฮะเดือน4อะไรอย่างเงี้ยอะไรก็พร้อมอ่ะเนี่ยมันคือแล้วก็มีไอตัวไอคอนตรงกลางให้ตรงเนี้ยคือจิ้มปั๊บสามารถเข้าไปดูได้เลยเนี่ยจิ้มโป๊ะเนี่ยเข้าไปดูได้เข้าไปดูสิเนี่ยเข้าไปไม่เป็นไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยสนามเนี่ยบอกวันเวลาได้เทศบาลนครนนทบุรีแดดจ้าไปบางส่วนของเมื่อวานนะฝนไม่ตก ฝนไม่ตกไอสัตว์ตกไปรอบนึงแล้วนะว่าไปกรมอุตุไทยนะแม่นยำอยู่แล้วนะฮะก็ว่ากันไปอันเนี้ยยกตัวอย่างหรือว่าจะเป็นหน้าจอแบบนี้ก็ดีเนี่ยไอตัวนี้ก็เข้าท่านะฮะอย่างนี้ไอตัวนี้ก็แบบเสียตังค์ซื้อมา2แบบอย่างเงี้ยฮะลักษณะนี้อันนี้ก็สวยดีไม่มีอะไรนะแต่ว่าประมวลผลครบนะฮะสำหรับคนที่เบื่อภาษาอังกฤษนะอยากจะได้ภาษาไทยหน้าจอบางตัวก็เป็นภาษาไทยนะฮะแต่คราวนี้ปั๊บมันไม่ทุกตัวนะครับแจ้งให้ทราบก่อนเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะตัวเนี้ยเป็นภาษาไทยเนี่ยออ่างเนี่ยวันนี้ผมถ่ายวันอังคารวันที่4นะเดือน4นะเลขสวยนะฮะเนี่ยแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นฟังก์ชันปกติของเขานะลูกเล่นต่างๆของแต่ละหน้าจอจะแตกต่างกันไปบางตัวต้องกด2นิ้วบางตัวต้องกดนิ้วเดียวอะไรเงี้ยอันไหนถ้าเกิดสุดขี้เกียจดูมากๆก็อันนี้ชัดๆเลยไอ้เหี้ยวันอังคาร <laughs> บ่าย 37เนี่ยชัดๆไอ้เหี้ยวันที่4อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะฮะเมื่อเราใส่ข้อมือมับอย่างนี้ปั๊บเนี่ยล็อกปุ๊บรุ่นเก่าๆไอ้ตัวที่มันเป็นสายเนี่ยนะฮะไอ้ตัวเนี้ยจะติดกับ ข้างบนตรงนี้ทำแต่รุ่นนี้จะสายสามารถขยับได้ทั้งสองเส้นนั้นนะฮะอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะอัปเดตนะลักษณะนี้นะไอ้ตัววัดไอ้การเต้นหัวใจอ่ะมันมีเซ็นเซอร์แค่ตัวเดียวนะถ้าเกิดเป็นเวโลกราฟมันจะมี5หรือ6ผมจะไม่ได้แล้วหลังนะแล้วก็เด่นแตกต่างกันไปแต่ตัวนี้มี GPS ด้วยนะครับแล้วก็วิ่งอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะแม่นยำแต่ว่าไอ้จำนวนก้าวนี่เวอร์ไปหน่อยนะขยับมือปั๊บเดิน2ก้าวเฉยเดี๋ยวไปปรับความถี่เอาไปปรับเซ็นเซอร์การจับตรงนี้เอาก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮะอ่ะ มาดูคนที่ซื้อมาแรกๆก็จะมึนฉะนั้นปั๊บเมื่อซื้อมาปั๊บกดค้างหนึ่งทีคือการเปลี่ยนหน้าปัด นะฮะจะใช้ touch screen อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้หนามเตยหมุนก็ได้หนามเตยจะมันกว่าสามารถเปลี่ยนได้จากทั้งในมือถือหรือก็ในจากตัวเครื่องนี้ได้เลยคือคุณสามารถหมุนไปไม่ให้สุดอย่างนี้เดี๋ยวนะหมุนไปทางไหนแล้ว นะฮะ หมุนไปให้สุดเนี่ยให้มัน max กันตรงนี้ก็รับหน้าปัดเพิ่มในการก็จิ้มโป๊ะตรงนี้ไปมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกดูได้เลยเดี๋ยวว่าซื้อจากในส่วนของตัวมือถือแนะนำมือถือสะดวกกว่าเดี๋ยวสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นหน้าปัดตัวนี้ นะฮะผมจะเปิดแอปพลิเคชัน ทางเป็น1ชิ้นไอ้เหี้ยสบายใจแอปพลิเคชัน Samsung Gear ตัวนี้นะฮะอันนี้ผม pair แล้วนะครับ sync เรียบร้อยนะครับผมอยากเปลี่ยนหน้าปัดผมก็กดไปที่แสดงหน้าปัดนาฬิกาโจ๊กตรงนี้เลย อย่างนี้เลยนะฮะ มาอย่างนี้ปั๊บอย่างเงี้ย อันนี้คือหน้าปัดที่ผมซื้อมาแล้วหรือลงมาแล้วหรือว่าอะไรอย่างนี้เอาอย่างนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูสดๆต่อหน้าหน้าปัดนี้นะฮะอย่างตอนเนี้ย ผมใช้หน้าปัด เดี๋ยวนะตัวนี้อยู่ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมจะมาใช้ตัวนี้ผมก็กดแค่ใช้โป๊ะตัวเนี้ย นะฮะใช้สีแค่โป๊ะเนี่ยเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเนี่ยก็ง่ายดีก็สามารถเลือกจากตรงนี้และข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในโทรศัพท์หมดเราสามารถใช้โทรศัพท์ในการตั้งได้ทุกอย่างแค่เข้าไปที่ในส่วนของ Samsung Gear นะครับผมก็ค่อนข้างเยอะอันนี้หน้าแอปพลิเคชันของไอตัวการโหลดต่างๆนะฮะก็จะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นแอปโทรศัพท์เอ่ยหรืออะไรเอ่ยนะแล้วบอกข้อมูลนะเกี่ยวกับทุกอย่างที่เราควรรู้นะแบตเตอรี่เท่าไหร่นะที่เก็บจาก4จิกเนี่ยเหลือเนี่ยตอนนี้มีว่าง 1.3 จิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแรมที่ใช้เนี่ยจาก 400 เมกอันนี้เหลือ 200 แล้วใช้กระฉูดนะฮะแล้วก็มีแอปพลิเคชันให้เล่นเยอะนะฮะแต่ถ้าอยากคนที่ใช้ Samsung แล้วแอปไอ Samsung Health อ่ะมันก็มีแต่ถ้าไม่มีปั๊บไปใช้ LG หรือว่า Sony อะไรเงี้ยหรือก็ต้องโหลดไอ Samsung Health มาซึ่งผมบอกเลยว่า Samsung Health คือจุดขายกับไอตัวนี้มาก ดีมากๆอย่าง Samsung Health ผมคนดื่มน้ำบ่อยแล้วผมชอบบันทึกฉะนั้นปั๊บเนี่ยผมก็เลยตั้งค่า widget เนี่ยหมุนไปตรงนี้ปั๊บเป็นการดื่มน้ำอย่างผมสมมติดื่มน้ำไปแล้ว1แก้วอย่างเงี้ยฮะผมก็จึ๊กตัวเนี้ยปุ๊บมันจะ sync เข้าไปที่ Samsung Health เลยทันทีนะครับ นะให้ดูอย่างเงี้ย ไม่แก้กดไป3แล้วมันก็เด้งขึ้นมาตามตรงนี้เลยรวมถึงเรากดจากตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาในโทรศัพท์ด้วยนะครับผมเอ้ยเด้งในมือถือด้วยนะฮะเนี่ยเห็นไหม มันจะ sync มันจะ pair กันทันทีแต่ข้อเสียคือต้องเปิดบลูทูธตลอดเวลาแบตก็จะหมดเร็วนะอันนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับแล้วก็จะมีการแสดงให้ฟังว่าเดี๋ยวข้อมูลทั้งหลายทั้งนอเป็นยังไงบ้างนะครับเดินไปกี่กิโลแล้วอะไรเงี้ยวิ่งไปเท่าไหร่แล้วแดกอะไรบ้างอะไรเงี้ยโชว์หมดรายละเอียดดีและรวมถึงการนอนหลับด้วยนะถ้าใส่ในการนอนอย่างเงี้ยก็จะโชว์ข้อมูลได้ว่าวันนี้เรานอนไปเท่าไหร่แล้วอะไรลักษณะนี้นะฮะก็ว่ากันไปก็เรียกว่าค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวนะฮะบางคนถามว่าโหลดแอปยากไหมโหลดหน้าจอยากไม่ยากแค่มึง sync กับไอตัว Gear S ไอตัว Samsung Gear ได้จบทุกอย่างสมานฉันท์ครับท่านนะฮะไม่มีปัญหาเลยนะฮะการตั้งค่าไม่ยากนะก็กดไปที่เข้ามาหน้า Samsung Gear ปั๊บมันจะมี2แบบคือข้อมูลการตั้งค่าใช่ไหมมึงจะตั้งค่าใช่ไหมมันกดข้อมูลถึงที่อะไรมันกดตั้งค่าโป๊ะไปตรงนี้ก็จะมีเลยนะแสดงหน้าปัดนาฬิกาหน้าปัดที่เราซื้อแล้วอะไรเงี้ยจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดอย่างเงี้ยฮะเราก็เลือกได้นะจะเปลี่ยนได้นะอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่กินหน้าปัดอันนี้ใช่ไหมผมกดตรงนี้อ่ะปั๊บเป็นมาริโอเนี่ยหน้าปัดมาริโอปั๊บเนี่ยกดใช้ปั๊บเนี่ยหน้าปัดก็จะกลายเป็นมาริโอเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะไม่ขึ้น เนี่ยเห็นไหมฮะก็ได้ทันทีเหมือนกันนะครับผมรวมถึงว่าการแจ้งเตือนทั้งหลายปั๊บเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้อะไรแจ้งเตือนในจากโทรศัพท์ไปที่มือไอ้นาฬิกาได้บ้างก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหาอะไรนะเรียกว่าบังคับได้หมดอย่างนั้นดีกว่านะครับสำหรับปั๊บเมื่อเราตั้งหน้าจอปั๊บถ้าเกิดเราหมุนซ้ายหมุนขวาปั๊บนั่นคือ widget ก็คือการให้มันขึ้นที่หน้าจอเราทันทีผมตั้งระดับที่ผมสะดวกคือหมุนซ้ายเป็นการแจ้งเตือนอย่างเงี้ยครับหมุนขวาเนี่ยคือดื่มน้ำดื่มกาแฟดื่มบ่อยเนี่ยหมุนไปหน่อยนึงก็เป็นสภาพอากาศนะฮะอ้าว การเป็นฝนตก 55% แล้วไอ้เหี้ยนะแล้วก็แดดออกสูงมากสูงมากพ่องนะที่ร้อนแล้วก็ปฏิทินอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แคลอรี่ที่แดกหรือแคลอรี่ที่เดินอย่างเงี้ยจำนวน9อะไรว่าไปอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งจ็อกกิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพลงเพลงสามารถแพรจากในส่วนของตัวโทรศัพท์คือสั่งให้ไอ เล่นสั่งให้มือถือเล่นเพลงจากนาฬิกาได้หรือว่าเล่นจากนาฬิกาเองก็ได้สามารถย้ายเพลงหรือย้ายรูปได้ง่ายกว่าที่คิดง่ายกว่าที่คิดเพราะว่าขอแค่คุณมีเพลงหรือรูปในโทรศัพท์สามารถเอาจากตรงนี้ใส่เข้านี้เลยโดยผ่านในส่วนของ Samsung Gear นะอาจารย์ผมเล่นเพลงให้ฟังเดี๋ยวเพลงที่อยู่ในเครื่องผม
Start an earthquake.
ได้ยินเสียงไหมเนาะ
Makes your girl wanna have a booty shake.
ได้ยินไหมวะ
Got enough bass to start an
ได้ยินใช่ไหม ก็เสือกเป็นชอบฟังเพลงอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ดังอยู่นะ เนี่ยลำโพงอยู่ไหนวะ อ๋อลำโพงอยู่ตรงนี้3รู เห็นไหมฮะลำโพงเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่เนี่ยตรงเนี้ย3รู นะซึ่งก็ ฟังไม่เพราะหรอกครับนะรูแค่นี้ส่วนใหญ่เขาเอาไว้ตั้งปลุกหรือว่าเวลาโทรศัพท์เข้าเนี่ยเราผมก็แพ้ให้มันอยู่กับตรงนี้มันจะเตือนด้วยสามารถรับจากข้อมือได้เลยหรือแม้กระทั่ง รู้ว่าให้มันต้องไปรับจากมือถือก็ได้แม้กระทั่งคนโทรไลน์หรือว่าคนโทร Facebook มาปั๊บมันก็เตือนนะคือ activity อ่ะในโทรศัพท์อ่ะเพลงมาแล้ว ได้อยู่นะเสียงเพลงก็ได้อยู่นะฮะก็เรียกว่าค่อนข้างดังแต่ว่าไม่สะใจสำหรับคนที่เอาจริงๆหรอกเนี่ยแล้วก็มันจะมีเพลงขึ้นมาข้างบนว่าเราตอนนี้เราได้ฟังช่างเพลงอยู่ เนี่ยให้เรารู้ตัวด้วยนะลักษณะนี้แหละนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะคราวนี้ปั๊บสิ่งที่ควรรู้ที่ซื้อมาปั๊บเนี่ยนะฮะปุ่มเนี้ยปุ่มบนเนี่ยปุ่มบนนี่คือการ back กลับนะฮะปุ่มเนี้ยปุ่มด้านล่างตรงนี้คือการกดเข้าหน้าเมนูโป๊ะจะเข้าหน้านี้นะ back กลับหน้านี้หน้าเมนูอย่างนี้นะฮะเราใช้หนามเตยเลื่อนเอานะครับหรือว่าจะเอานิ้วจิ้มเอาก็แล้วแต่สะดวกเลยอย่างนี้นะฮะไอ้กลมๆหลายๆสีข้างบนนั่นคือไปอีกหน้าหนึ่งอย่างเงี้ยเพียบนะเราเลือกได้แล้วจะยังไงแต่สำหรับคนที่เปิดแอปเล่นเยอะแล้วอยากจะลบปั๊บไปตรงนี้นะครับไอ้สีม่วงๆเนี่ยนะฮะแอปที่ใช้เนี่ยนะฮะเนี่ยแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเอาตอนนี้กูเล่นอะไรไปแล้วบ้างเปิดอะไรค้างไว้บ้างเนี่ยลบจากตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะหายไปทั้งหมดนะฮะก็สามารถ back กลับได้อีกทีหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสะดวกนะถามว่าชอบไหม ค่อนข้างชอบนะตัวนี้มันมีส่วนของอะไรนะคุณภาพแบบ IP68 อะไรสักอย่างนึงจำไม่ได้แล้วก็คือกันน้ำกันฝุ่นในมาตรฐานสากลนั่นก็คือนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมตัวชาร์จแบตตัวนี้เป็นแบบแม่เหล็กคือจะให้ตัวโทรศัพท์นี้ไม่มีรูเลยแม้กระทั่งรูลำโพงเนี่ยก็โดนน้ำเข้าก็ไม่เป็นไรมากนะผมทำกาแฟตกไป2รอบแล้วไอ้วันนี้ลมแรงพ่องซัดมากับทอร์นาโดเข้านะก็เรียกว่าไม่มีอะไรก็เช็ดๆแล้วก็ล้างไปนะไอ้ถามว่าสัมผัสตอนใส่เป็นไงบ้างบอกเลยว่า ผมชอบสายมากกว่าสายมันนุ่ม ละมุนมากแบบถ้าจะแบบเหมือนลิ้นหมามันเลียนหน้ากูอย่างนี้เลยคือมันนุ่มอ่ะแล้วมันก็เบานะฮะแล้วผมเป็นคนทำอะไรกระเปิ๊บกระป๊าบอยู่แล้วชนนู่นชนนี่ควงมีดไปโดนโป๊ะโอ้โหเฮ้ยเป็นไรวะไม่เป็นรอยเหี้ยเลย อย่างนี้เลยนะฮะคราวนี้ปั๊บบางคนอ้าวหน้าจอดับเดี๋ยวหน้าจอติดยังไงคือเราใช้งานปั๊บเนี่ยเราผูกกับข้อมืออย่างนี้ปั๊บนะไม่รู้นะมีคนบอกว่าใส่ง่ายไอ้ใส่ยากผมว่ามันใส่ง่ายมากนะไอ้เนี่ย มันใส่ง่ายกว่าที่คิดอ่ะใส่ง่ายกว่านาฬิกาปกติด้วยซ้ำนะฮะอ่ะใส่กับข้อมือแล้วนะครับถ้าผมตั้งไว้ให้มันโชว์24ชั่วโมงถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้พลิกขึ้นมาดูมันจะออกมาสีดำอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะก็คือโชว์เวลาโชว์ข้อมูลแต่ถ้าเกิดพลิกมาปั๊บเนี่ยจะติดสีซึ่งเป็นอย่างนี้ทุกหน้าจออยู่แล้วแต่ว่าแต่ละหน้าจอฟีเจอร์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างไอตัวนี้ไอตัวที่ซื้อมาก็ได้เดี๋ยวนะ แล้วกูซื้อตัวไหนไปแล้วบ้างมันเบลอหมดเลยไอ้เหี้ยอ่ะอย่างตัวเนี้ยใช้บ่อยๆอันเนี้ยอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยใช่ไหมฮะตอนนี้มันบอกหน้าจอเนี่ยดับปั๊บก็จะโชว์มาแค่ว่าตอนนี้กี่โมงนะเวลาเท่าไหร่วันอะไรถ้าเกิดสมมติสะบัดมาเพื่อจะดูปั๊บแสงมันขึ้นมาปั๊บอย่างเงี้ยมันก็จะเต็มกว่า นะครับสามารถปรับสีได้กด2ปุ่มอะไรว่าไป step โชว์ไปอยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่าซึ่งถามผมว่า Gear S3 คุ้มค่ากับราคา 12,900 ไหมผมว่าโอเคสำหรับคนที่อยากได้อะไรลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่านาฬิกาที่ดีก็คือเอาไว้ดูเวลาและดูชัดฉะนั้นปั๊บไอการที่หน้าจอมันเยอะจัดแล้วบางหน้าจอบางตัวไม่ได้ออกแบบมาเพื่อดูเวลาเพื่อว่าเล่นเกมก็มีนะไอ2048ที่เลื่อนบล็อกส้นตีนนั่นน่ะโอ้โหมึนไปหมดอ่ะนะหรือไม่ก็ต้องเลื่อนเกมโยนซาลาเปาคุยอะไรเลยแม้กระทั่งไอ้นะไอ้ฟันไอ้อะไรนะไอ้ฟุตนินจาเฮียน่ะมันมีในนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโม้ส้นตีนเล่นให้ดูเลยนะฟุตนินจาเชี่ยมึงจะมีทำไมวะแค่เซ็งอะแต่ว่ามันก็เกินไปอ่ะฟุตนินจาโป๊ะนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูอย่างนี้ไม่เล่นในข้อมือเล่นในข้อมือถนัดนะครับเอาจริงๆนะก็เนี่ยก็เล่นได้เลยอย่างเงี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยเล่นได้เลยแต่ว่าจะเล่นให้ดูไงว่ามันประมวลผลโอเคไหมไอแรม1จิกที่ว่าเนี่ยมันเจ๋งจริงหรือเปล่านะ ว่าไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวนะเนี่ยฟุตนินจาเป็นอย่างนี้แล้วก็ทัชสกรีนตรงนี้ได้เลย อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เล่น โยนมาสิไอ้เหี้ยผลไม้มึงอ่ะ โดนระเบิดพ่อมันตายเฉยเลยอย่างเงี้ยแหละมันไม่ถนัดหรอกมันไปเล่นในมือถือดีกว่าแต่ถ้าเกิดสมมติรอรถเมล์นะเด็กนักศึกษาเข้าห้องปกครองอย่างเงี้ยนะไปปี้หมาแล้วต้องเชิญแม่มาระหว่างที่รอนั่งหน้าประตูตีนปั๊บเราสามารถเล่นฟุตนินจาไปได้ด้วย <laughs> รอผ่านมือถือมันก็น่าเกลียดเล่นผ่านโทรศัพท์เนี่ยตรงนี้แหละได้เหมือนกันนะฮะไม่มีเสียงนะครับ มันตัดฟังก์ชันเสียงบอกไป ไอตอนที่มันมาใกล้ระเบิดเนี่ยมันตีมันฟันยากมากเลยพูดตรงเบื่อแล้วก็ back กลับ นะฮะ อ่ะอย่างเงี้ยได้แค่นี้เองนะครับก็ โอเคนะสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาที่ทนทนแล้วก็เรียกว่า มันก็สมเป็นเรือธงของนาฬิกา samsung แล้วล่ะนะตอนนี้ล่าสุดมันเป็นตัวนี้แหละนะฮะจุดขายจุดเด่นมันก็คือซื้อนาฬิกาแบบนี้มาก็คือเป็นคนที่ชอบเล่นพวกดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าอาจจะต้องเซ็ตคือหยิบเอาพูดตรงๆนะตั้งแต่ซื้อไอ้ตัวนี้มานะถ้าไม่ติดว่าทำงานนะคือไม่จำเป็นต้องดูโทรศัพท์ก็ได้ แค่มันมีไอ้ notification เด้งดึงดึงมาเนี่ยผมรู้แล้วผมรู้อ๋อมีคนนัดงานนะมีคนคุยเพ้อเจ้อนะมีคนส่งไลน์มาสวัสดีวันพุธนะสวัสดีวันพฤหัสทำทำไมวะกูด่าซะหน่อยนึงลบที่ผ่านเลยต้องนั่งลบแชททุกวันนะฮะหรือว่าอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับเรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์พร้อมซื้อได้ไม่เป็นไรไม่เสียดายตังค์นะฮะยิ่งถ้าไปเทียบกับนาฬิกาตัวเก่าผมนะหนังคนละม้วนเลยตัวนี้ตั้งราคามาสตาร์ทครั้งแรก 12,900 นะฮะไอตัวนาฬิกาเก่าผมมาเวโลกามาตั้งสตาร์ราคาสตาร์ทตอนนั้นเราซื้อมา 9,700 แล้วนะตอนนี้ลดราคาเหลือ 3,000 ซื้อ 1 เครื่องแถม 1 เครื่อง เหมือนเอาส้นตีนมาถีบหน้ากูไงไม่รู้ซื้อก่อนแปลว่าโง่เหรอฉะนั้นปั๊บไอตัวเนี้ยผมเท่าที่ดูมาตั้งแต่ GS1 นะดูมาตอนนั้นแต่ยังไม่ตัดใจซื้อมาซื้อตัวเนี้ยเพราะว่านิสัยมันกักอาจจะไม่เท่าสตีฟจ็อบส์แต่ตัวเนี้ยกักเหมือนกันไง Gear S2 ไม่มี GPS ส่วนมันมีใน Gear Fit กวนตีนมะไอ้เหี้ยแต่เนี่ยกูกะแล้วว่าไอ้ Gear S3 มันต้องมีให้แน่ๆแบบไม่ค่อยกักแล้วแต่ก็ที่แอบกักหน่อยๆนะก็คือเรียกว่าอาจจะมีไอ้อย่างไอ้ Samsung Pay ซึ่งตอนนี้โหลดมาให้แล้วนะครับสามารถใช้โทรศัพท์วางไปที่แป้นบัตรเครดิตนะแล้วก็ดื้อได้เลยตอนนี้ไอ้ตรงนี้ก็ทำได้แล้วนะกลายเป็นว่าตอนแรกมันจะมีขาย2รุ่นนะคือรุ่นที่แบบเปย์ด้วยกับรุ่นที่มันไม่เปย์ด้วยตอนนี้มันปรับได้แล้วคือมัน sync กับโทรศัพท์โหลดแอป Samsung Pay ก็เอานาฬิกาตืดไปจ่ายตังค์ได้เลยอันนี้ก็ได้เหมือนกันคือเหมือนว่ามันอยู่ที่ซอฟต์แวร์มันอยู่ที่ฮาร์ดแวร์หรอกฉะนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับลักษณะนี้นะจบแล้วนะโอ้ว่าจะพูดสั้นๆนะเนี่ยเฮียล่อไป23นาทีกว่าเกือบ25นาทีนะโดยสรุปก็คือซื้อได้ไม่เป็นไรนะครับผมขอบคุณท่านมากที่ติดตามไอ้กูก็ใส่เพลินเลยว่าจะโชว์เรื่อย <laughs> ขออนุญาตแกะง่ายด้วยใครบอกแกะยากว่าเนี่ยดึงปึ๊ดมา1ทีปุ๊บดันหนามออกพลับเสร็จ ง่ายกันน้ำกันฝุ่น ไม่ใช่แปลว่ากันน้ำได้มันก็ลงทะเลเดือดดำลึกสุดลูกหูลูกตานั่นก็เหี้ยคืออันเนี้ยเอาไว้เพื่อแบบประมาณออกกำลังกายเหงื่อออกเอาล้างน้ำอย่างเงี้ยได้นะไปขี้มาล้างมืออย่างเงี้ยน้ำกระเด็นใส่ได้นะเล่นในสระว่ายน้ำได้นะไม่เกิน30เมตรนะมันก็กันได้นะแต่ไม่ใช่แบบ แบบ adventure เหี้ยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะฮะมันถึงไอ้กอริลลาการ์ดนะปืนยิงกอริลลามันก็ตายที่มันไม่ใช่อมตะไม่ใช่ฮักนะฮะฮักโดนตบก็หงายเหมือนกันแหละไม่เป็นไรหรอกนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณท่านมากที่ติดตามในการรีวิว Samsung Gear S3 อย่างนี้เรียกว่ารีวิวไหมวะอาจจะเรียกว่าใช้แล้วผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังดีกว่านะครับ สำหรับอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งในส่วนของไอตัวแอปพลิเคชัน Gear S เนี่ยคือมันต้องคู่กันจริงๆนะครับถ้าไม่มีแอปอันนี้มันก็ ความสนุก drop ลง แต่คุณสามารถทำให้ตัวโทรศัพท์กับตัวเนี้ยแยกจากกันเลยก็ได้สำหรับคนที่อยากจะซื้อ Samsung Gear S มาใส่ในข้อมือ แต่ว่าเป็นสาวก Apple นะทิมคุกนะผลงานอย่างเดียวของมึงก็คือ Apple Watch นะฮะไม่อยากจะว่าอะไรนะฮะยิ่ง Apple ผมก็เครียดแทนมันจริงๆนะเคยเป็นสาวกเก่าสงสาร ก็เลยเอาใจช่วยนะเอาใจช่วยดู samsung ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย Apple Watch ใส่1วันแม่งแบตหมดเฉยเลยไอ้เหี้ยมันถึงจะตัดฟังก์ชัน sleep mode ทิ้งอะไอ้ฟังก์ชันแบบนอนนะจับเวลานอน มันจะมีทำไมเลยเมื่อ1วันมันหมดนะไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย นาฬิกาอยู่ได้3วันนี้มหัศจรรย์ใน Amazing มากตัวนี้ผมประทับใจมาก คราวนี้ปามาถึงเกียร์ไอแอปพลิเคชันเกียร์เนี่ยเวลาโหลดแอปนะผมแนะนำเลยว่าโหลดจากโทรศัพท์ง่ายกว่าเยอะนะครับอาการ pair หากันง่ายมากอันนี้ไม่ต้องสอนนะก็คือจริงๆคุณซื้อมาคุณไม่ได้ไปซื้อจากโรงรับจำนำอยู่แล้วคุณก็ซื้อจากช็อปมาให้เขา pair ให้ก็ได้ ถ้าเกิดไม่อยาก pair เองให้เขาแนะนำมาให้มันก็แป๊บเดียวแหละนะฮะนะก็อยู่ที่สันดานของพนักงานโดยแค่ขี้เกียจสอนก็ซวยของมึงไปร้องเรียน samsung เนี่ยเขาไปด่าเองนะครับผมข้อมูลค่อนข้างละเอียดนะไม่ว่าจะจิ้มไปที่เกี่ยวข้อมูลแบตเตอรี่ปั๊บมันก็ตรวจสอบให้เลยว่าแบตเตอรี่เหลืออีกกี่นาทีอย่างเงี้ยใช้แอปอะไรมากที่สุดนะครับผมเนี่ยผมเปิดหน้าจอหนักที่สุดเลย 16% นะเกี่ยวกับที่ผมใช้กับ S Health ผมออกกำลังกายบ่อยลักษณะเนี้ยนะครับแล้วก็มีการตอนนี้ใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ 1 วันแล้วหรือเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณรอบที่3มาไปจริงๆน่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดเรื่องอะไรรีวิวอะไรนะบ่นเรื่องดินฟ้าอากาศหรือว่าประเทศไทยเป็นยังไงต่อนะครับติดตามได้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะออกคลิปนานๆออกทีขออภัยจริงงานมันเยอะแล้วผมลั่นมาแล้วเนี่ยก็จะสงกรานต์ได้ด้วยโอ้โหพรปีใหม่ไทยด้วยกันขอทุกท่านสุขีสโมสรนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็มีชีวิตที่ดีนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวนะทั้งอย่างนี้นะ